เวทีไหนก็ได้ใครจะเป็นคนกลางเอามานั่งคุยกันอะไรผิดอาจารย์ยอมรับอะไรถูกให้อาจารย์ทำต่อไปแล้วใช้โอกาสเนี่ยในการที่อาจารย์มีชื่อเสียงโด่งดังในการช่วยกันจรรโลงพระศาสนาสอนธรรมะพระพุทธเจ้าให้ถูกต้องเคลียร์ความเห็นผิดล้างบางความเห็นผิดในโลกนี้ให้หมดควรแก่การช่วยเหลือกันไหมนี่แหละเรียกว่าการพิทักษ์รักษาพระสัทธรรมพระเจ้าบอกว่าศาสนาจะเสื่อมเพราะพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์เนี่ยไม่มีพระภิกษุหรือผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บททรงอัฏฐพยัญชนะในการช่วยกันขวนขวายบอกสอนธรรมะของพระองค์ให้รู้แจ้งเห็นจริงตามหลักคำสอนเนี่ยให้มันเผยแผ่ไปในแผ่นดินแต่คำถามคือตอนนี้มีคนที่กำลังทำแบบนี้คืออาจารย์แล้วมันกระจายไปทั้งแผ่นดินถ้าเราเห็นว่ามันผิดรีบบอกอาจารย์อาจารย์จะได้ชี้แจงสิ่งที่ถูกต้องไปทั่วแผ่นดินใช้อาจารย์ได้ไหมอาจารย์เนี่ยมีกระบอกเสียงเต็มไปหมดคนติดตามเยอะไปหมดถ้าหยิบอาจารย์ไปฉวยโอกาสในการใช้ครั้งนี้แล้วให้อาจารย์พูดตามธรรมสมควรแก่ธรรมให้อาจารย์สอนธรรมะที่ถูกต้องคอยบอกอาจารย์อาจารย์เรื่องนี้ผิดเปลี่ยนใหม่นะอาจารย์พร้อมแก้อาจารย์เรื่องนี้ยังไม่ถูกต้องแก้ใหม่อาจารย์พร้อมแก้ทำไมไม่ทำกันแบบนี้มันจะได้จบเรื่องจบราวไปอาจารย์อันนี้พูดแรงไปนะลดลงหน่อยได้ไหมอาจารย์อันนี้กำลังก้าวล่วงแล้วนะกำลังก้าวร้าวนะลดลงหน่อยได้ไหมโอเคอันนี้อาจารย์จะรีบทำให้แล้วไม่ต้องกังวลอะไรที่อาจารย์ผิดอาจารย์จะเข้าไปกราบขอโทษอย่างเรื่องมหาเถรสมาคม คำพูดเหล่านั้นถ้าดูรุนแรงก้าวร้าวต่อมหาเถรสมาคมอาจารย์มีความเคารพต่อพระภิกษุสงฆ์อาจารย์มีความเคารพต่อพระพุทธเจ้าดังนั้นอาจารย์จะเข้าไปกราบท่านแน่นอนอาจารย์จะเข้าไปกราบพระภิกษุที่เป็นพระเถระผู้ใหญ่ทุกๆรูปที่อาจารย์ทำเกินกว่าเหตุที่อาจารย์พูดจาอาจจะดูรุนแรงเกินกว่าเหตุจากการที่เจตนาดีของอาจารย์มันอาจจะเกิดความเดือดดาลในขณะที่กำลังพูดไปตามเหตุตามปัจจัยในขณะนั้นอาจารย์พร้อมเข้าไปขอขมาลาโทษพร้อมเข้าไปขอโทษเสมอซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะคิดว่าจะต้องเข้าไปอย่างเงี้ย
แล้วเรื่องของ
แล้ว
การทำคอนเทนต์หลังจากเนี้ยจะต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นหรือว่าจะไปขอคำปรึกษาจากสมาคมไหมหรือจากเขาเองเขาก็ดูกำลังจะบอกว่าเขามีความรู้ตรงนี้เยอะอาจารย์เขาบอกอาจารย์จบแค่ป.ตรีเองเรียนทำตรีนักธรรมตรีเองอะไรอย่างเงี้ยครับจะต้องไปขอคำปรึกษาอะไรจากเขาด้วยไหมครับ
นักธรรมตรี
การขอคำปรึกษาอาจารย์คิดว่าคงไม่ได้เป็นจำเป็นจะไปสอนขอคำปรึกษาที่ทนายเพราะทนายน่าจะเก่งเรื่องกฎหมายมากกว่าแต่การขอคำปรึกษาอาจารย์จะขอปรึกษาจากมหาเถรสมาคมก็ได้ปรึกษาจากคณะสงฆ์ก็ได้มหาจุฬามหามงกุฎพร้อม support อาจารย์อาจารย์ติดต่อพระผู้ใหญ่เถระจบปริญญา9มีหลายคนอาจารย์สามารถปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญอย่างวันนี้อาจารย์ก็ไปกราบพระอาจารย์มหาวัฒนามาพระอาจารย์มหาวัฒนาเนี่ยก็ให้หนังสืออาจารย์มาแล้วก็พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาอาจารย์ปรึกษาพระมหาสมบูรณ์พระมหาสมบูรณ์ก็พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาให้อาจารย์อาจารย์มีที่ปรึกษามากมายในเรื่องของธรรมะแต่บางทีเนี่ยเราคุยกันน้อยท่านก็พยายามติติงอาจารย์อยู่แต่คลิปที่มันขุดกันมาตอนนี้ที่เป็นเรื่องเป็นคดีเนี่ยที่เป็นมาฟ้องร้องกันมันเป็นคลิปเก่า และในปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ก็แทบจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วอาจารย์จะพยายามแตะถึงใครไม่เอ่ยชื่อใครไม่เอ่ยสถาบันไม่เอ่ยคำพูดพระภิกษุสงฆ์หรือคณะนั้นคณะนี้อาจารย์จะไม่พยายามพูดเพราะอาจารย์ก็สำรวจพระท่านก็เตือนมาแล้วแต่คำถามให้โอกาสอาจารย์ในการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือยังล่ะยังไม่เปิดโอกาสคลิปพวกนี้ไปย้อนดูเลยมันหลายเดือนผ่านมาแล้วมันก็นานมาแล้วก่อนหน้าที่พระภิกษุจะเข้ามาติอาจารย์ก่อนหน้าพระมหาสมบูรณ์จะมาก่อนหน้าพระอาจารย์มหาวัฒนาจะมาแต่หลังจากท่านตำหนิติเตียนอาจารย์อาจารย์ก็ลดดีกรีพวกนี้ในการพูดถึงบุคคลอื่นเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆหรือไม่พูดถึงเลยด้วยซ้ำเพราะได้ให้โอกาสอาจารย์ได้แก้ไขตัวแล้วบ้างหรือยังคนเราควรให้โอกาสแก่คนอื่นโดยเฉพาะเราพูดว่าเราจะปกปักรักษาพิทักษ์ธรรมควรแก่การให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงคนพระศาสดายังมีความเมตตาต่อสัตว์โลกองคุลิมาลฆ่าคนตายตั้งกว่า999 คนพระองค์ยังขวนขวายในการเดินทางไปหาองคุลิมาลเพื่อไม่ให้ทำกรรมครั้งสุดท้ายสำเร็จคืออนันตริยกรรมโปรดเมตตาต่อองคุลิมาลในครั้งนั้นให้โอกาสต่อองคุลิมาลในการบวชบรรพชาอุปสมบทเข้ามาในศาสนาจนบรรลุเป็นพระอรหันต์บรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนบวชด้วยซ้ำไปทำไมเราไม่อาศัยความเมตตาแบบเดียวกับพระศาสดาในการช่วยกันขวนขวายในการบอกสอนหลักธรรมพระเจ้าให้มันแผ่ไพศาลไปทั่วโลก
ในเมื่อว่ามีเจตนาที่เหมือนกันนะครับมองว่าเขาอาจจะใจแคบเกินไปไหมถึงจะต้องมาจับผิดกันขนาดนี้เลย
เรื่องใจแคบไม่ใจแคบอาจารย์ตัดสินให้ไม่ได้ให้สังคมดูกันเอาเองแต่อาจารย์อยากพยายามจะขวนขวายให้ เปิดโอกาสให้อาจารย์เนี่ยได้อธิบายชี้แจงบ้างอาจารย์มีเจตนาแค่นี้อาจารย์อยากจะให้แบบให้มันทำงานพระศาสนาตอนนี้อาจารย์เสียเวลาในการเผยแผ่พระศาสนามากเลย วันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยนักข่าวมารออาจารย์ทุกวันไม่มีวันไหนที่จะไม่สัมภาษณ์ข่าวลำพังอาจารย์สอนธรรมะวันละ3 งาน 4 งานเนี่ยอาจารย์ก็เหนื่อยมากพอแล้วยังต้องมานั่งตอบคำถามกับเรื่องที่ไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมตรงไหนเลยแล้วก็ยังไม่เห็นความผิดอะไรของตัวเองสักอย่างเลยอย่างเงี้ยโอเคท่านอาจจะมองว่าเป็นความผิด ก็อย่างที่บอกไปรู้จะบอกยังไงบอกอาจารย์อาจารย์จะแก้ให้แต่คำถามที่ทำไมไม่บอกล่ะแค่นั้นเอง
เสียกำลังใจไหมครับกับเจตนาที่ดีของเรา
ไม่เสียกำลังใจแต่เสียเวลามันเสียเวลาในการเผยแผ่พระศาสนามันทำให้อาจารย์เนี่ยเหมือนตัดกำลังอาจารย์คือกำลังไม่ใช่กำลังใจแต่ตัดกำลังกายอาจารย์ลงเริ่มที่อาจารย์เนี่ยพักผ่อนน้อยอยู่แล้วเพราะอาจารย์ตื่นเช้ามืดออกจากบ้านทุกวันกลับบ้านก็บ้านค่ำมืดทุกวันเพราะต่อบรรยายธรรมมันทำให้อาจารย์เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมันเหนื่อยล้าขึ้นเดิมทีก็ผอมเลยจะผอมลงอีกเนี่ยประเด็นเนี่ยกินข้าววันละมื้อเดียวเนี่ยมันแทบจะบำรุงอะไรไม่ไหวไม่ทันไม่ไหวแล้วเพราะมันเจอจากอะไรไม่รู้ประดังข้างกูเข้ามาหมดเพราะฉะนั้นขอละคนพุทธเรา การที่เรากล่าวอ้างว่าตัวเองเป็นคนพุทธเราทำตามหลักคำสอนธรรมว่าพุทธศาสนาหรือยังผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในธรรมนั่นคือชื่อของพระศาสดาคือพุทโธเราควรมีความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกไม่ใช่หรอควรมีความเมตตาสงสารต่อคนที่ยังมีความเข้าใจผิดอยู่บ้าง ควรมีความเมตตาสงสารต่อผู้ที่สอนธรรมะที่กำลังทำประโยชน์เกิดขึ้นต่อศาสนาอย่าไปฟังคำยุยงยุแยงตะแคงรั่วจากไอ้กลุ่มคนที่ต้องการจะปั่นทำลายบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะเขาเสียประโยชน์ยายสองเพจมันเสียประโยชน์แน่ๆมันอาจจะไปรับวางจ้างอะไรไม่รู้แต่มันเสียประโยชน์แน่มันจึงพยายามปั่นทุกอย่างเพื่อล้มล้างอาจารย์ถ้าอาจารย์ท ทุกอย่างด้วยเจตนาชั่วเจตนาเลวเจตนาหยาบช้าทำทุกอย่างเพราะอาจารย์มีเจตนาในการฉ้อโกงลักทรัพย์ขโมยเงินคนอื่นมาใช้ อาจารย์สมควรแก่การโดนลงโทษแต่อาจารย์ทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเปิดเผยทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์อยากให้เห็นประโยชน์ว่าอาจารย์กำลังทำประโยชน์อยู่จริงๆอะไรที่อาจารย์ยังไม่ถูกต้องช่วยกันตักเตือนแก้ไขอาจารย์แล้วอาจารย์จะยอมทำคืนตอบธรรมให้ไม่ยากเลยขอหลักมาคุยกันหน่อยเถอะ
อาจารย์คะแล้วเรื่องของการเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยเราจะมีการชี้แจงไงไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดบัญชีอะไรเงี้ยค่ะ
ชี้แจงไปแล้วเยอะมากเรื่องการล้มละลายอาจารย์ก็ชี้แจงไปทุกอย่างทุกช่องก็เปิดเผยหมดแล้วว่าอาจารย์ทำทุกอย่างถูกต้องตามเจ้าหน้าที่จปทเนี่ยแนะนำทุกอย่างคือกรมพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยแนะนำทุกอย่างอาจารย์บอกหมดแล้วว่าอาจารย์เนี่ยใช้หนี้ใช้สินไปตามเหตุตามปัจจัยตามกาลวาระเวลาแล้วจปทเนี่ยเขาก็เซ็นอนุมัติแล้วว่าอาจารย์เนี่ยใช้ชำระหนี้เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มีผิดอะไรเลยดังนั้นเหตุปัจจัยตัวนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตามเหตุตามปัจจัยนิดนึงว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังทำอยู่เนี่ยอาจารย์ทำถูกต้องทุกอย่างตามหลักกฎหมายไม่ได้มีอะไรที่อาจารย์หลบหลงซ่อนๆทุกอย่างจปทรับรองและอาจารย์ก็ใช้หนี้ใช้สินในกรณีของพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วเหลือตอนนี้แค่กระบวนการของการทำไปตามกฎหมายอ่ะเขาเรียกว่าทำไปตามเรียกเจ้าทรัพย์มารับเงินอ่ะเพราะจะชำระหนี้จบหมดทุกบาททุกสตางค์แล้วแค่นั้นเลย
มีคำถามอะไรเพิ่มไหมครับ
หมายความว่าหลังจากเนี้ยจะยังกล้าแตะมหาเถรสมาคมอีกไหมคะ
มันไม่ใช่ว่าอาจารย์ไปแตะท่านแต่อาจารย์แสดงความเห็นโดยชอบธรรมตามหลักเกณฑ์หลักการของสังคมคำถามคือเราวิพากษ์วิจารณ์ใครไม่ได้เหรอในทางที่ถูกต้องเราเห็นว่านี้ไม่ถูกเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ถูกเราเห็นว่านี้ผิดเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ว่าผิดไม่ใช่จะเอากฎหมายมาปิดปากคนเพียงอย่างเดียวและอีกหน่อยประชาชนที่ไหนจะกล้าพูดถึงแล้วถ้าไม่พูดถึงเลยไม่ตำหนิติติงเลยอาจารย์ถามว่าใครจะเปลี่ยนแปลงมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วพระมีธรรมไม่ดีเยอะจริงไหมจริงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกก็เวียนเทียนอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากขายเครื่องรางของขลังลงน้ำหน้าทองมันเต็มไปหมดทั้งประเทศแล้วจะไม่ให้พูดเรื่องนี้เลยเหรอถ้าไม่พูดมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วเมื่อไหร่ความเห็นผิดเหล่านี้ จะได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วความเห็นผิดเหล่านี้เมื่อไหร่จะได้รับการยุติลงไปทีแล้วคำสอนพระเจ้าจะรุ่งเรืองในหลักคำสอนพระเจ้าได้ยังไงดังนั้นการตำหนิติติงเราตำหนิติติงตามธรรมเราไม่ได้มีเจตนาในการปรามาสว่าอะไรเราแสดงทุกอย่างตามหลักเหตุผลความจริงในสังคมมันมีจริงอย่างที่อาจารย์พูดไปละมันมีจริงทุกอย่างไม่จริงก็พูดมาเสียไม่จริงตรงไหนไม่จริงพูดมาแต่อาจารย์อาจจะลดโหมดแค่พูดจาอาจจะดูก้าวร้าวอันนี้อาจจะลดลงแน่นอนมันต้องปรับอะไรที่ปรับก็ปรับแต่โดยเนื้อหาเนื้ออ่านเนื้อธรรมยังคงต้องคงรักษาไว้จริงว่าจริงไม่จริงว่าไม่จริงถูกว่าถูกผิดว่าผิดต้องยืนตรงตามธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระทำผิดเมื่อพระทำผิดถ้าเราไปใส่บาตรพ พระจะยังคงทำผิดต่อไปเพราะไม่มีใครตักเตือนคิดว่าทำผิดแบบนี้ก็ยังทำต่อไปได้แต่ถ้าเราเนี่ยยุติการที่เราเข้าไปใส่บาตรในพระที่ทำไม่ดีเนี่ยพระรูปนั้นเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยลาภสักการะหายไม่มีใครใส่บาตรเราเขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับไปทำดีเพื่อให้ได้ลาภสักการะนั้นกลับมาดังนั้นการตำหนิติติงตามธรรมพระเจ้าบอกให้ทำพระเจ้าทรงบอกว่าการตำหนิอย่างเดียวไม่สรรเสริญพระพุทธเจ้าไม่โอเคกับสิ่งไม่อนุญาตให้ทำสิ่งนี้สรรเสริญอย่างเดียวแต่ไม่ตำหนิเลยพระพุทธเจ้าไม่โอเคกับสิ่งนี้แต่พระองค์ทรงสรรเสริญกับบุคคลที่คู่ควรแก่การสรรเสริญด้วยการตำหนิบ้างสรรเสริญบ้างตามธรรมตามโอกาสเวลานั้นบุคคลนี้เป็นบุคคลที่ควรแก่การสรรเสริญ